มันดาวตี
Quadra kill.
บ้านชุบบ้านชุบดาวอีกนึงบ้านชุบดาวอีกนึง ดาวดึงดาวดึง
สามเลยสามเลยครับสามเลย
ดาวดึงดาวนึงนะขบวนดาวนึงแล้ว มันอยู่ถึงหัวไอ้สองตัว
สวยสวยสวย
ไอ้ว่าม่วงดาวแต่ว่าถึงหัวไอ้เหลือตัวเหลืออยู่
Dominating.
มันแอลมี่มามันแอลมี่มาเพื่อนเพื่อนเพื่อน
มาเอาพี่ก่อนมาเอาพี่ก่อน
ไม่เฟ้นไม่เฟ้น
มาเอาพี่ก่อนมาเอาน้ำไอ้ก่อนสัว
โอ้โหมันมันหลายใช่ไอ้
เออเอ้ยมันบ่หลายมันสามมันบ่หลายมันบ่หลายมันซ้ำกันกับเขาแหละ
ออกบ่ได้ไอออกบ่ได้ โอ้ตาบอด
ใจเย็นใจเย็นอย่าไปเฮ็ดจังสันเตี๋ยตัวยีเลียนมันหยังอย่าล้นอย่าล้นอย่าล้นเดี๋ยวได้เดี๋ยวได้ ไปพ่อใหญ่ไปวกฟ้าได้พ่อใหญ่บางเจ้าไปเสียนบุญนะเดี๋ยวคอยโดดไป ไปว่ากันไปห้องไป let's go
โอเค
เดี๋ยวคอยตีซองมึงให้ มีมีอยู่กลางเดินเลยนะไอ้โดดตอนนี้ไอ้ร้อยอยู่ข้างไฟอยู่กลางเดินเลยตกกลางเลยนะโอเคเปิดได้นะ นี่สองท่าน
เปิดได้เปิดได้จัดไป
เปิดเลยดาว เปิดเลยดาว เบื้องซ้ายเบื้องขวาแต่แล้วมีวะ โยเตี๋ย
เดี๋ยวมาไปใช้ไอ้
ลูกลูกลูกพ่อเอ็น ลูกพ่อใหญ่บาง <laughs> ลูกแล้วแล้วเฝ้าเลี้ยงลูกเลย ดีแล้วไอ้จังว่ากันฮะ
ก็เลยปิดไมค์ไปก่อน
โอเคโอเคครับผมปิดไว้ก่อนก็ได้
ดังๆเลย
จังว่ากันเนาะไอ้ โอ้บักข้าเนี่ยไอ้ว่าบักไหลอู้หู
แปดฉันดูว่า
แม็กลั่นกับมีอันสกาจับสามอู้หู
ตัว มีตัวครับใต้ใต้บ้านผมมีตัว
ใต้บ้านผมไหนวะ
ตัวไหน ไปไหนวะ
ใช่ใช่ ได้ยินเสียงมันวิ่งอยู่อ่ะใต้บ้านเนี่ย
โอเคโอเค เจเดิน
ใจเย็นนะใจเย็นนะ ซ้อมรอมึงก่อนนะซ้อมรอมึงก่อนนะ
นี่นี่
Double kill.
นี่อยู่ไหนอ่ะ
มันอยู่หมองนี่ บ่รู้ว่าตัวเดียวกันบอสไอ้ว่าทื่นมันหมองนี่นะ สวยสกาเขาคือ
โอ้มีรถมาอยู่แถวไหนวะอาจจะมีตัวนะ
พบศัตรูแล้ว
เอ้ยเอาเอาพวกไหน
มันดาวตี
Triple kill.
เสาไฟเสาไฟเสาไฟร้อยห้าสิบ
เสาไฟใช่ไหม
แมน ร้อยห้าสิบทั้งเนินนะยังหล่มอยู่นะแต่ว่าม้วนอยู่แถวนี้คิดว่า เห็นเห็นอีกบ่ตีเดี๋ยวนะ
Quadra kill.
บ้านชุบบ้านชุบดาวอีกนึงบ้านชุบดาวอีกนึง อยู่แถวนั่นแหละอยู่แถวแหละระวัง ยังดาวอยู่นะ
เดี๋ยว
สวยสวยว้าว อยู่ไหนอีกอยู่ไหนอีกคนน่ะ
ไม่ไม่ได้ไม่ได้ละ
ชุบกันอยู่ข้างบนคนไหน
แถวแถวผมมักอยู่อะ
แถวบ้านเอลบ้านบ้านเอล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 ทั้งแดงบ้านเอลทั้งแดงนาดีเจนาดีเจบ้านเอลทั้งแดง
พบศัตรูแล้ว
มันไม่เล่นมาหาบ้านไม่แล้วบ้านไม่แล้วตี
ไปแล้วเอ็ดไอ
ขบวนมานะขบวนมานะระวังนะ
ช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อย
ดมหนึ่งดมหนึ่ง
ได้แล้วตี ได้เนาะได้เนาะสวย
ดมหนึ่งเลย
ข้างบนข้างบนข้างบน
เยอะโคตรเยอะอะสองสองตัว สามตัวเลย
ข้างบนข้างบนข้างบนระวังนะข้างบน ดาวดึงดาวดึง
สามเลยสามเลยครับสามเลย
ดาวดึงดาวดึงนะข้างบนดาวดึงแล้ว มันอยู่ถึงหัวไอ้สองตัว
สวยสวยสวย
ไอ้ว่าม่วงดาวแต่ว่าถึงหัวไอ้เหลือตัวเหลืออยู่
Dominating.
ดันอ้อมขึ้นนะดันอ้อมขึ้นนะ
มองไหมมองไหม
นายนายเสาไฟได้เสาไฟได้
มันแอลมี่มามันแอลมี่มาเพื่อนเพื่อนเพื่อน
มาเอาพี่ก่อนมาเอาพี่ก่อน
ไม่เฟ้นไม่เฟ้น
มาเอาพี่ก่อนมาเอาน้ำไอ้ก่อนสู
โอ้โหมันมันลายใช่ไอ้
เออเอ้ยมันบ่ไหลมันสามมันบ่ไหลมันบ่ไหลมันซ้ำกันกับเขาแหละบ่ไปอย่างบ่อย่าง
ออกบ่ได้ออกบ่ได้ โอ้โหตาบอด
ใจเย็นใจเย็นอย่าไปเฮ็ดจังซั่นเตี๋ยตัวยีเลียนมันหยังอย่าล้นอย่าล้นอย่าล้นเดี๋ยวได้เดี๋ยวได้
ถอยกันละถอยกันละไม่ไหวละ
ใจเย็นมายิงใส่กันเนี่ยบ่ต้องถอยมันตัวเดียวเอง
ไอ้นี่ผมยิงลงมาเมื่อกี้เนี่ยตัวตัวเดียวใช่ไหม
บ่ต้องถอยบ่ต้องย่านบ่ต้องย่านนั่นบ่ต้องย่าน บ่เก่งกันบ่เก่ง
ปืนนี่ถ้าถ้ามีปืนก็โอเคอยู่
เขาเขาข้างในก่อนเออตีมันอยู่เสาไฟนะตีระวัง
แม่แม่ใช่
จังหวะแลนระวังกัน มันอยู่เสาไฟถึงหัวไอ้นี่
พบศัตรูแล้ว
มันต้องย่านมันต้องย่านมันอยู่เสาไฟแหละเออมันเหลือตัวเดียวบางหน้าเนี่ย มันอยู่เสาไฟนะเออ สวยสวยมันบ่เก่งกว่านั้นบ่เก่งกว่านั้นแม่นเขาเก่งกว่าอยู่เสาไฟแล้วว่าบอกเลยเขาพยาบาล อย่าอย่าเก็บของเพื่อนนั่นล่ะเดี๋ยวดับแนว
มันตักไอ้ว่าบ่า
เห็นปะเห็นปะ
เห็นเยอะมันมันถอยมามันถอยมา
ถอยแล้วถอยแล้ว
พันยาในหัวหน้าพันยาก่อนพันยาก่อน มันถอยไปใส่วะ
อ้าว เพื่อนเพื่อนเพื่อนตายว่าชุบก่อน
พันยาก่อนพันยาก่อนหัวหน้าชุบได้ชุบได้
Unstoppable.
น้ำแน่ว่าบางทีน้ำแน่เนาะ
น้องหลบอยู่ มันบ่เก่งมันบ่เก่งมันดิเก่งเรียนเท่าไหร่ไหนสุดนี่บอกเลย
มีตัวขับรถมาตัวขับรถมา
Spree.
เขาวงดวนฮะ
วงแรกอะนะโอ้โหไกลว่ะเดี๋ยวเดี๋ยวผมเห็นรถจิ๊บอยู่นะผมไปรถจิ๊บก่อนไอ้ไกล
โอเคโอเคแปลรถจิ๊บ
วิ่งขานะ
เอาฝากกันเนาะ เดี๋ยวแลนหาเขาวงดวนเขาวงดวน อ่าเขาก่อนเขาก่อนอ่า
โอ้ยอยู่คนเดียวว่ะ
อยู่ไหนตีอยู่ไหนตี
แถวเขื่อนอะไรแถวเขื่อน
พบศัตรูแล้ว
ก้อนหินก้อนหินก้อนหิน
แถวเขื่อนแถวเขื่อนไอ้วะขาวโอ้
Spree.
ไอ้ว่าขาวนะคอย
ตัวเดียวเลย
บอลูนะ
มันลงแล้วมันลงแล้ว
คอยอะไรก็จะ
มาเป็นเอ้า
Spree.
ชุบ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 
Killing spree.
ชุบเลยฮะชุบได้เยอะไป จังว่ากันเฮาได้เยอะได้เยอะไหวไหวไหว ทีมงานทำดำนะสูระวังนะซีซีอันตรายกันนะมันอาจจะเก่งแบบ
ฉันต้องการกระสุน
เก่งมากนะ กระสุนเอียงล่ะไมเฟน ไมโครโฟนเอส
อยู่รวมกันไว้
อยู่ไหนอ่ะอยู่ไหน
แอร์ดรอปแอร์ดรอป
พบศัตรูแล้ว
เหมือนมันชุบกันอยู่ไหนอยู่นึงอ่ะมันลงไหมเมื่อกี้ ต้องต้องหาแถวแถวตู้ชุบอะไรวะ
เดี๋ยว
อ๋อตู้
ตัวบอลเนาะ ตรงนี้เลยอ่ะ
ดาวดาว
อยู่หอมีนะอยู่หอนะมันมาแต่หอนะเห็นไหม
อ๋อหอยังเหลือหอยังเหลือ
เออ
หอดาวหอดาว
ไอ้บอลเนี่ย
ใส่ใส่
นี่นี่
อ๋อโอเคโอเค
ต้นไม้เนี่ย
พบศัตรูแล้ว
เหลือปะโอเคโอเค
แมนแมนแมนมันเจ็บอยู่มันเจ็บอยู่
ยังไม่ได้สักตัวเลย
ลงไหมลงไหม
เห็นลงมาไหม ลง ไอ้บอลนี่ยังอ่ะ
ปล่อยปล่อยมันก็ได้สองตัวเนี่ย
มันอยู่หลังไอ้วอลดิ มันค่อยจ่อให้
ไอ้เฮียแล้วยิงไม่ดาววะ
ปล่อยปล่อยแล้ว
มันอยู่หม้องไหนหม้องหลังไอ้วอลป่ะ
มองเยอะเลยอ่ะ
ปอบมันคิดสิบ่ดาวหึงพวดอะหึ พวด
เรื่องตัวเดียวอ่ะ
ผมผมผมไม่ได้สักตัวนะ
Yes sir, is the head from cat.
ไอ้ไก่เมาผู้เดียวเลยวะ
Yes sir, ปนปลาทู Yes sir เสียบหลาย
สิบเจ็ดคิว
โอ้สิบเจ็ดคิวไอ้ไก่จอง